สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ สำหรับใครที่ไม่ได้มาติดตามที่ Discord นะครับ เพื่อนๆอาจจะพลาดข่าวสารที่ผมได้อัปเดตไปเมื่อวันที่ หก กรกฎาคมนะครับ ซึ่งที่ได้อัปเดตไปก็ตามที่เพื่อนๆได้เห็นตรงนี้เลยฮะ ในเวอร์ชั่นเอ่อ Yuzu เวอร์ชันเจ็ดศูนย์เก้า กับ เจ็ดหนึ่งศูนย์ เป็นต้นไปนะครับ เพื่อนๆสามารถ เอ่อเล่นอัปเดตเวอร์ชัน หนึ่งจุดสามจุดศูนย์ ได้แล้ว ก็คือมันก็บูตได้แล้วนั่นแหละ ก่อนหน้านี้มันยังไม่บูตนะฮะ ตั้งแต่จริงๆตัวอัปเดตนี้มันออกมาตั้งแต่วันที่ สาม กรกฎาคมแล้วนะฮะ แต่ว่า ในตัว Yuzu ตัว Yuzu มันไม่สามารถบูตอัปเดตตัวนี้ได้นะครับ ซึ่งตั้งแต่วันที่ หก เนี่ยมันก็สามารถบูตได้แล้วนะ ก็ย้ำนะครับ ให้มาใช้ตัวเวอร์ชันเอ่อ เจ็ดศูนย์เก้า กับ เจ็ดหนึ่งศูนย์ นะฮะ แน่นอนว่าตั้งแต่ เจ็ดศูนย์เก้า เจ็ดหนึ่งศูนย์ เนี่ย ตั้งแต่ สอง เวอร์ชันนี้เป็นต้นไปนะ เพื่อนๆสามารถ เอ่อ เล่นอัปเดตเวอร์ชัน หนึ่งจุดสามจุดศูนย์ ได้แล้วนะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันต่ำกว่านี้มันจะไม่สามารถบูตเวอร์ชัน เอ่อ บูตอัปเดตเวอร์ชัน หนึ่งจุดสามจุดศูนย์ ได้นะ สำหรับใครที่จะดาวน์โหลด เอ่อ อัพตัว Yuzu เวอร์ชันล่าสุดนะ ก็ให้เข้ามาที่ตัว Yuzu ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาดูตามหมายเลขตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ทำการก๊อปตัวคำสั่งตรงนี้ไปที่บอท ซี เอ็ม นะฮะ แล้วก็ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ เท่านี้นะฮะ สำหรับไฟล์เกมก็ให้มาดูตรงที่วิธีรับไฟล์เกมนะครับ อ่า ผมก็จะเขียนรายละเอียดไว้แล้วนะฮะ อันนี้ก็จะให้ดูคร่าวๆประมาณนี้ละกันนะครับ ซึ่งไอตัวที่มันทำให้สามารถ บูตตัวอัปเดตได้นะครับ ก็จะเป็นมันจะมีอยู่ สอง พี อาร์ นะครับ จะมี พี อาร์ ตัวนี้กับ พี อาร์ ตัวนี้นะครับ ซึ่ง พี อาร์ ตัวแรกเนี่ย มันจะทำให้สามารถบูตตัวอัปเดต หนึ่งจุดสามจุดศูนย์ ได้ คุณสมบัตินี้มันจะอยู่ในเวอร์ชัน Early Access เท่านั้นนะครับ ที่มันติดแท็ก Early Access ตรงขวามือตรงนี้นะฮะ ถ้าเอ่อส่วนเวอร์ชันเอ่อ Yuzu Million เนี่ยมันยังไม่สามารถเล่นได้นะครับ ก็ถ้าใครอยากเล่นอัปเดตเวอร์ชันล่าสุดกับตัว Yuzu เนี่ย ก็ให้มาใช้ตัวเวอร์ชันเอ่อ Yuzu Early Access นะฮะ ใน Discord สามารถมาสามมาดาวน์โหลดได้เลยนะฮะ ตัวต่อไปก็จะเป็น พี อาร์ ตัวที่เราสามารถเพิ่มเอ่อ ดี แอล ซี แล้วก็อัปเดตทับตัวเก่าไปได้เลยนะครับ อย่างเช่นนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีอัปเดตเวอร์ชัน หนึ่งจุดสองจุดศูนย์ หรือว่า หนึ่งจุดสองจุดหนึ่ง อยู่แล้วนะครับ แล้วเพื่อนๆจะติดตั้งมันติดตั้งอัปเดตเวอร์ชัน หนึ่งจุดสามจุดศูนย์ ทับไปเนี่ย ปกติถ้ามันไม่มี พี อาร์ ตัวนี้ตัวล่าสุดนะครับ ถ้าเราติดตั้งตัวอัปเดตเวอร์ชัน หนึ่งจุดสามจุดศูนย์ ไปเนี่ย มันจะไม่สามารถใช้ตัวอัปเดตได้นะครับ มันก็จะมันก็ยังใช้ตัวเอ่ออัปเดตเวอร์ชัน หนึ่งจุดสองจุดศูนย์ อยู่นะครับ เหมือนเหมือนเหมือนเป็นว่ามันยังบั๊กอะฮะ ซึ่ง พี อาร์ ตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อมันจะแก้ไขในส่วนนี้นะ ก็คือเวลาเราติดตั้งไป ติดตั้งอัปเดต หนึ่งจุดสามจุดศูนย์ ไป มันก็จะไปทับตัวอัปเดตเวอร์ชันเก่านะครับ แล้วมันก็จะลบ อัปเดตเวอร์ชันเก่าทิ้งไปนะครับ แล้วก็จะใช้เวอร์ชันใหม่แทนนั่นเองนะครับ เอาล่ะ สำหรับ mod นะครับ ตอนนี้ก็มีการอัปเดตเหมือนกันนะครับ มีการอัปเดตเป็นตั้งแต่เวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งจุดสี่ เป็นต้นไปถึง หนึ่งจุดสามจุดศูนย์ เลยนะครับ mod ที่ผมแนะนำในตอนนี้นะฮะ ก็ให้ใช้ Disable D DOF ตรงนี้แล้วก็ Camera Crash Fix ตรงนี้นะฮะ ใช้ สอง ตัวนี้พอนะครับสำหรับ Ultra Wide เนี่ยเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องใช้นะฮะ หรือถ้าใครมีหน้าจอเอ่อสองพันห้าร้อยหกสิบคูณแปด เอ่อ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ เนี่ย เพื่อนๆก็สามารถใช้ตัว Ultra Wide ตรงนี้ได้ มันก็จะทำให้ภาพเอ่อมันจะยืดเอ่อจะอธิบายยังไงดี มันจะยืดภาพอะครับ ให้กว้างตามขนาดหน้าจอประมาณนี้นะครับ เอาเป็นว่าผมแนะนำให้ใช้ สอง ตัวนี้นะเพื่อแก้ไขพวกเงาดำภายในเกม แล้วก็พวก viewpoint ต่างๆ เวลาเราเดินขึ้นลงเกาะอะไรประมาณนี้ มันจะเป็น viewpoint ดำๆ อันนี้ส่วนนี้ก็จะมีการแก้ไขนะ ถ้าเราลง mod สองตัวนี้ด้วยไปด้วยนะฮะ เอาล่ะก็ไปที่ Yuzu นะครับ ที่ผมได้อธิบายไปเมื่อกี้นะครับสำหรับใครที่จะติดตั้ง mod เนี่ย แล้ว แล้ว mod ตัวเอ่อตัวเดิมของท่านนะครับ เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสองจุดศูนย์ นะครับ แล้วจะติดตั้งเป็น หนึ่งจุดสามจุดศูนย์ เนี่ย ถ้าใครติดตั้งเอ่อติดตั้งอัปเดต หนึ่งจุดสามจุดศูนย์ แล้วมันยังคงเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสองจุดศูนย์ อยู่นะครับ เพื่อนๆสามารถมาลบมันได้โดยเอ่อมาลบเองได้เลยนะฮะ ไปที่ไฟล์ตรงนี้แล้วก็ไปที่ Open Yuzu Folder ตรงนี้นะฮะ ไปที่ NAND นะครับ User Content อ่า แล้วก็มาลบในโฟลเดอร์นี้นะครับ ลบมันทั้งหมดเลย กด Ctrl A แล้วกดลบไปเลย แน่นอนว่ามันจะลบไฟล์อัปเดตของตัวเกมอื่นด้วยนะครับ อันนี้เพื่อนๆต้องระวังดีๆนะครับ ถ้าจะเล่นสมมุติถ้าเพื่อนๆจะอ่าเพื่อนๆมีอัปเดตเวอร์ชันอ่าไม่ใช่สิ มีอัปเดตเกมโปเกมอนอยู่นะฮะ อันนี้เพื่อนๆก็ต้องติดตั้งมันซ้ำอีกทีนะครับ ถ้าเพื่อนๆลบทั้งหมดไปนะครับ จริงๆมันตัว Yuzu เนี่ยมันไม่ได้แยกเอ่อตัวคอนเทนต์ที่เราติดตั้งอัปเดตไปแต่ละโฟลเดอร์นะ มันจะเอ่อเป็นใส่รวมมาเลยทีเดียวนะ อันนี้ก็คือต้องมีการจัดการในอนาคตเพิ่มเติมนะครับ ให้แยกเป็นโฟลเดอร์ให้มันเรียงเป็นระเบียบนั่นแหละ เออ แต่ว่านี่มันใส่เป็นแบบอัปเดต ดี แอล ซี รวมกันเลยนะฮะ มันเราก็ต้องทำเราก็ต้องลบแบบ manual ไปก่อนนะครับ ตอนนี้กด Ctrl A แล้วกด Delete ไปเลยนะครับ อ่า แล้วทำการติดตั้งตัว ติดตั้งตัวอัปเดตใหม่แค่นั้นเองไปที่ไฟล์แล้วกด install file to NAND นะ แล้วก็เลือกไฟล์อัปเดตของท่านติดตั้งได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับ mod ที่ผมได้ลงตอนนี้นะครับ ก็จะเป็น mod หกสิบ เอฟ พี เอส Crash Fix Camera Disable ดี โอ เอฟ แล้วก็ตัวอัปเดตเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ในส่วนของตัว หกสิบ เอฟ พี เอส เนี่ย ตอนนี้มันยังไม่สามารถใช้ได้กับเวอร์ชัน หนึ่งจุดสามจุดศูนย์ นะฮะ คือเพื่อนก็เพื่อนๆก็ต้องเอ่อ ในส่วนของ หกสิบ เอส เนี่ยมันไม่มีการสนับสนุนสำหรับเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับ อันนี้ก็ ก็ไม่มีการ มันก็ใช้ไม่ได้แล้วล่ะ เออ ก็เอา เอาไปว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับ อ่า สำหรับการตั้งค่าผมก็จะตั้งค่าประมาณนี้นะฮะ ตรงนี้ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เลือกเป็น none ไป default อ่า แล้วกดโอเคนะครับ แล้วก็บูตเกมได้เลยนะฮะ แน่นอนว่าในอัปเดตเวอร์ชัน หนึ่งจุดสามจุดศูนย์ เนี่ย เราสามารถว่ายน้ำดำน้ำได้แล้วนะฮะ เราสามารถได้ว่ายน้ำดำน้ำได้ มีภารกิจเพิ่มเติมให้ทำนะครับ หลักๆในอัปเดตนี้มันก็จะเน้นในการ เอ่อ ว่ายน้ำเก็บของใต้น้ำนะครับ ประมาณนี้นะฮะ อันนี้ก็ต้องรอมันบูตสักครู่นะฮะ มันอาจใช้เวลาสักครู่เลยอะ ในการบูต ผมขอลดเสียงตัวเกมหน่อยนะฮะ มันอาจจะดังไป โอเค ก็ระหว่างบูตก็ประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับ สำหรับ Yuzu นะฮะ สำหรับลุนจิเนี่ยมันใช้เวลานานมากนะครับ ประมาณ ห้า นาทีได้นะฮะ กว่าจะเข้าในหน้าเมนูเกมนะครับ อันนี้ก็ประมาณ สองถึงสาม นาทีนะฮะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสเปคของท่านด้วยนะครับ แรมใครไม่สูงมาก แรมใครไม่แรงมากเนี่ย หรือว่า ซี พี ยู ใครไม่แรงมากไม่สูงมาก มันก็อาจจะนานกว่านี้นะฮะ เต็มที่ที่ผมเคยทดสอบนะครับ ช่วงแรกๆเนี่ยก็ประมาณ แปด นาทีได้เลยนะฮะในการรันเกมนะครับ ช่วงแรกๆเลยนะ ช่วงในการพัฒนา ช่วงที่มันรันเกมได้ครั้งแรกนั่นแหละ กว่าจะโหลดได้แต่ละทีเนี่ยโอ้โห นานมาก แปด นาทีได้ฮะ อันนี้สำหรับลุนจินะ สำหรับ Yuzu มันมันตามมาทีหลังฮะ มันก็เลยบูตเร็วนะฮะ รายละเอียดของอัปเดตเวอร์ชัน หนึ่งจุดสามจุดศูนย์ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ที่ ใต้คลิปวิดีโอนี้นะฮะ เพื่อนๆสามารถไปดูเพิ่มเติมได้แล้วกันนะครับ ผมอาจจะไม่ได้เล่นให้ดูนะครับ แค่จะมา ให้ดูเฉยๆว่ามันสามารถบูตอัปเดตเวอร์ชัน หนึ่งจุดสามจุดศูนย์ ได้นะครับ แล้วก็เราก็สามารถว่ายน้ำดำน้ำได้ภายในอัปเดตนี้นะฮะ โอเค เวลาหกโมง Shooting Star เหรอ วันนี้น่าจะมีกิจกรรมเพิ่มเติมนะ นอกจากเราจะ เอ่อ สามารถว่ายน้ำดำน้ำได้แล้วนะฮะ อันนี้ก็ต้องไปหากันอีกทีนะฮะ อันนี้ผมได้เล่น ผมได้ใช้ save จากตัวรุนจินะฮะ เอามาเล่นกับตัวยูซูอีกทีหนึ่งนะฮะ มันก็เลยดูแบบ ดูเป็นครบเซตแล้วอ่ะ เออ ดูเป็นทำเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวลองวิ่งไปแล้วก็โดดดูแล้วกันนะฮะ แจ่มสิครับ ถ้าเรากด A ย้ำๆเนี่ยมันก็จะว่ายเร็วขึ้นนะครับ ถ้าเรากด A ครั้งเดียวกด A ค้างไว้มันก็จะว่ายเป็นปกตินะฮะ มันจะไม่ตวัดตวัดมือนั่นแหละ ถ้าเรากด A ย้ำๆเนี่ยมันจะตตวัดมือเรื่อยๆมันจะว่ายเร็วขึ้นนะฮะ กดปุ่มไว้ก็คือดำน้ำนะครับ ไปจับไปเอาสิ่งของข้างใต้นะ อ่า เราได้อะไรเอ่ย หอยหรือเปล่า อ่าฮะ อันนี้เพื่อนๆอาจจะสังเกตว่ามันจะมีช่วงหน่วงๆนะฮะ เพราะว่ามันทำการโหลดตัว Shader Cache นะครับ เมื่อเราเล่น เอ่อ เมื่อเรา เอ่อ รวบรวม Shader Cache ไปเกมแรกนะครับ มันก็จะพอเราจะมาเล่นครั้งที่สองเนี่ย มันก็จะไม่ค่อยกระตุกแล้วนะฮะ มันโหลด Shader Cache ทุกการกระทำที่เราทำเลยครับ อย่างเช่นว่ายน้ำเนี่ย มันก็โหลด Shader Cache อย่างเช่นดำน้ำก็โหลดนะฮะ อืม ได้ปลาดาวนะฮะ ก็เป็นว่าประมาณนี้นะครับสำหรับ เอ่อ ใน Yuzu เวอร์ชัน เจ็ดหนึ่งศูนย์ นะครับ ก็ตั้งแต่เวอร์ชัน เจ็ดหนึ่งศูนย์ เป็นต้นไปเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถบูตอัปเดตเวอร์ชัน หนึ่งจุดสามจุดศูนย์ ได้แล้วนะ อันนี้ก็ขอย้ำอีกทีเลยแล้วกันนะครับ ก็ไม่ว่าเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปตัวต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ